ว่าอาจจะก็ยังแพงนิดนึง ซึ่งเราจะต้องทำวันต่อวันเก็บไม่ได้
เขาเขามีหลากหลาย แม่ค้าสวย
ร้านเปิดหกโมงถึงสิบโมงจะเป็นอาหารเช้า
อ๋อ
แล้วก็พอสิบโมงถึงห้าโมงเย็นจะเป็นอาหารตามสั่ง
ค่ะ
ก็ก็จะตรงตรงจุดนี้ถ้าคนข้างนอกเนี่ยจะเข้าใจว่าจังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้น่ากลัว
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วถ้าเข้ามาแล้วก็จะมีแต่รอยยิ้มใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้น่ากลัวดังที่ว่า แต่ว่าทั้งภูเขาทั้งแม่น้ำทั้งทะเลนะเสร็จแล้วถ้าหากว่าผ่านสีเลนจะเข้านาราเนี่ยจะมีบ้านสองฤดูซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้าน
ค่ะ อะฮะ
สามารถแวะทานได้ตรงจุดนี้